สวัสดีค่ะ ESAN LMI-Station นะคะ วันนี้มาพบกับอาชีพที่น่าสนใจมากเลยก็คือการเพ้นท์เล็บนะคะ
ชื่อเมย์ค่ะ3-4 ปีได้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้น้องเมย์ทำอะไร
บริษัททำงานบริษัทแล้วก็ทำตัวนี้เสริมใช่ทีนี้ก็บริษัทไม่ตอบโจทย์ก็เลยออกมา
อืม อืม ซื้ออุปกรณ์อะไรของเราทำเองเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตอนนั้นรวมค่าเรียนด้วยประมาณ20,000
โอ้โห
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแค่แบบ
อืม
ลองรับลูกค้าดูก่อน
มีคนสนใจอะทำเล็บเนี้ยน้องเมย์จะแนะนำไง
ไปหาที่อุดรก็ได้
<chuckles>
มีเพราะว่าอยู่อุดรไม่ได้อยู่ขอนแก่นเลยใช่
อ่าจ้ะ
หรือว่าถ้าอยากเรียนเป็นอาชีพเสริมก็
อืม
ทักไลน์หรือว่าทักเพจก็ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้สามารถ
สอนได้
นอกจากทำร้านแล้วยังสอนได้ด้วยนะคะเหมือนวันนี้นะคะมาสาธิตการทำเล็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงลูกค้าของเราเป็นกลุ่มไหนคะ
ส่วนมากแต่ก่อนน่ะวัยทำงานช่วงนี้เป็นนักศึกษา
อืม
ใช่สลับกันไป
แล้วลูกค้าหนึ่งคนนี้เราใช้ประมาณเวลาประมาณเท่าไหร่
30-40 นาทีอันนี้ก็คือทาสีเจลธรรมดาสีพื้นเลย
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเพ้นท์ลายต่อเล็บด้วยก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อืม ดังนั้นรายได้ต่อวันของเราอะในช่วงเริ่มแรกเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นที่เซฟวันเต็มที่สุดทำคนเดียวเลยประมาณ1,500
อืม
ใช่ต่อวัน
1,500แล้วอุปกรณ์ของเราล่ะแล้วเราใช้แล้วมันแบบหมดไปทุกวันอย่างเงี้ยเราจะต้องซื้อสักประมาณเท่าไรถึงซื้อครั้งหนึ่งหรือยังไงคะ
กะไม่ได้มันประมาณ4-5 เดือนนะถึงซื้อที
อ๋อ
ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบพวกอย่างเงี้ยที่แบบว่ารองพื้นเล็บก่อน
อ๋อ
ใช่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคลือบ ตามอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันก็จะมียิบย่อยอะมีตัวเนี้ยพวก
อืม
กันเชื้อราเล็บตัวนี้เป็น primer อะไรอย่างเงี้ยเสริมเข้ามา
อืมจ้ะ
ก็จริงๆมันไม่ได้ยากใช่มันต้องฝึกเพราะตอนนี้ที่ไปเรียนวันแรกก็ท้อเหมือนกันแบบยากอะเราไม่ชอบวาดรูปเลยแต่เราก็ต้องพยายามใช่เดี๋ยวก็เป็นเอง
อืม คือต้องมีความอดทนด้วยเนาะ
ใช่ มันเหมือนฝึกสมาธิด้วยแล้วทำให้เราจากแบบว่าคนใจร้อนก็ใจเย็นขึ้น
อ๋อ จ้ะ อืมจ้ะ
ตัวนี้ถ้าสมมุติแบบว่าใครไม่มีอะไรทำแบบ ลองมาหาอาชีพเสริมดีกว่าถ้าสมมุติยังคิดแบบตกงานเนาะไม่รู้จะไปทำงานอะไรลองมาเรียนดู
อ๋อ จ้ะ
ลองมาฝึกดู
โอเค ใครที่สนใจนะคะการเพ้นท์เล็บนะคะติดต่อน้องเมย์ได้เลยนะคะตามเพจที่ให้ไว้นะสำหรับวันนี้ค่ะไปก่อนเนาะน้องเมย์เนาะสวัสดีค่ะ
ใช่
บ๊ายบาย